สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการสุดยอดแนวคิดธุรกิจวิถีไทยนะคะกับดิฉันดร.บุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดีค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องของสบู่เนี่ยนะคะเป็นธุรกิจหนึ่งที่น่าสนใจมากเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเทรนด์ในเรื่องของการดูแลสุขภาพผิวพรรณต้องกลับคืนสู่ธรรมชาติค่ะและแนวคิดนี้นะคะก็มาสู่ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่อยากจะทำสิ่งดีๆเพื่อ คนผู้ใช้นะคะจะได้มีสุขภาพผิวที่ดีด้วยนะคะเขามีไอเดียอย่างไรวันนี้จะมาพูดคุยกันกับคุณนิชาวดีพรหมจันทึกค่ะเจ้าของแบรนด์สบู่นมหอมแมสซี่ไวท์นะคะว่ามีแนวคิดไอเดียอย่างไรสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ตอนแรกได้ยินชื่อนะคะสบู่นมหอมแมสซี่ไวท์ตกใจเหมือนกันแต่จริงๆแล้วดิฉันเข้าใจแล้ว
ค่ะ
ว่ามีที่มาอย่างไรสบู่นมหอมก็คือน้ำนม
น้ำนมค่ะ
หอม ดังนั้นแมสซี่ไวท์นี่มีที่มายังไงบ้างอะคะ
เดิมนะคะนิชาเริ่มขายสบู่น้ำนมหอมตัวนี้มาตั้งแต่ปี 2556 ค่ะ
ค่ะ
ก็คือว่าที่มาคือเราเนี่ยอยากจะสร้างภูมิปัญญาให้กับชาวบ้านด้วยเพราะว่าข้าวเราปัจจุบันเนี่ยมันสามารถไปดัดแปลงไปพัฒนาได้หลายๆอย่างค่ะ
อืม อือฮึ
จึงได้ผลิตเป็นตัวสบู่น้ำหอมตัวนี้ขึ้นมา
อ๋อนี่ก็คือที่มาเลยนะคะผลิตภัณฑ์เนี่ยคือมีตัวนี้ตัวแรกเป็นตัวหลักเลย
ใช่ ใช่ค่ะเป็นตัวหลัก
ใช้อะไรเป็นส่วนผสมบ้างคะถึงที่เรียกว่าใช้จากตัวข้าวเป็นตัวหลักนี้
ตัวนี้เป็นน้ำนมข้าวนะคะน้ำนมข้าวออร์แกนิกก็คือทำมาจากข้าวหอมมะลิบริสุทธิ์ 100% ซึ่งเราจะสามารถเนี่ยคือตัวนี้คือสารสกัดของน้ำนมข้าวนะคะคือจะสกัดได้ก็คือเป็นคอลลาเจน
ค่ะ อืม
ตัวนี้คอลลาเจนเนี่ยจะสามารถช่วยในเรื่องการยกกระชับผิว
อืม
ใช่ค่ะสามารถเติมเต็มริ้วรอย
อืมในส่วนนอกเหนือจากตัวนมข้าวแล้วมีส่วนอื่นๆที่เป็นส่วนผสมอีกไหมคะที่มาช่วยเสริมพลังของเขาอะค่ะ
อ๋อก็คือเป็นกูต้าค่ะ
อืม
เพราะว่าทุกวันนี้แดดเราแรงสาวๆก็จะชอบเน้นผิวสีขาวด้วย
นอกเหนือจากคุณสมบัติที่โดดเด่นแล้วอยากจะรู้ในเรื่องของรายได้ รายได้เนี่ยสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวแทนจำหน่ายได้อย่างไร
ตัวนี้จะเน้นตอนนี้นะคะที่กระแสแรงๆก็คือว่าการตลาดออนไลน์
อืม
ก็คือจะเน้นให้ตัวแทนเนี่ย โพสต์ขายในหน้า Facebook ตัวเองนะคะ
ค่ะ
โซเชียลต่างๆ LINE Facebook Instagram
ดังนั้นอยากจะแนะนำอะไรสำหรับใครที่อยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายอยากจะมาปรึกษาติดต่อที่เขาคุยทางช่องทางไหนได้บ้างคะ
ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0933256525 หรือว่าเข้าไปใน Facebook นิชาวดีค่ะ
อืม
แล้วก็ติดต่อทาง LINE นะคะ ใส่ ID Line ค่ะ NNUCHA-1
อยากให้คุณนิชาแนะนำเคล็ดลับความสำเร็จ
ความสำเร็จนะคะอันดับแรกคือนิชาเป็นคนที่ ติดตามผล อย่างลูกค้าซื้อไปแล้วอ่ะเราก็คือจะกลับไปถามลูกค้าคนเดิมว่าใช้แล้วผลเป็นไงบ้างชอบไหมคะถ้าชอบรู้สึกยังไงบ้างสิวหายไหมฝ้าจางลงไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อือฮึ อืม อืม
ติดตามผมแล้วก็อย่างตัวแทนเนี่ยนิชาจะเทรนเองทุกคนก็คือจะสอนการขายว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างพอขายสินค้าไปแล้วเราต้องตามผลนะ
ค่ะ นี่คือเคล็ดลับความสำเร็จนะคะที่คุณนิชาอยากจะฝากไว้นะคะแล้วนอกเหนือจากฝากเคล็ดลับความสำเร็จแล้วนะคะยังจะฝากสบู่ไปให้ลองใช้กันด้วยนะคะเห็นบอกว่าจะมาแจกทั้งหมด20รางวัลด้วยกัน
ใช่ค่ะ 20รางวัลค่ะรางวัลละ1ก้อน
แจกยังไง
เดี๋ยวให้เล่นเกมดีกว่า
ค่ะ
ค่ะก็คือว่าคำถามก็คือว่า <coughs> สบู่น้ำหอมแมสซี่ไวท์เนี่ย <coughs> มีส่วนผสมของอะไรเป็นหลักๆก็คือโทรเข้ามาตอบคำถามเบอร์ที่ให้ไว้
นะคะ
ค่ะ
เอาละดังนั้นรีบตอบมาโดยด่วนนะคะที่ทางไหนดีคะให้ตอบ
ทางเบอร์โทรก็ได้ค่ะ
ทางโทรศัพท์นะคะโทรมาที่หาคุณนิชานะคะแล้วก็บอกว่าเนี่ยส่วนผสมหลักๆของสบู่เนี่ยใช้ส่วนผสมอะไรนะคะ
ค่ะ
ไม่ยากถ้าฟังรายการมาเมื่อกี้รู้อยู่แล้วเนาะไม่ยากเลยรีบโทรมาโดยด่วน20รางวัลนะคะรางวัลสบู่1ก้อนใหญ่เนี่ยรับไปเลยเต็มๆเลยนะคะใจดีมากๆเลยนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับคุณนิชาวดีพรหมจันทึกนะคะเจ้าของแบรนด์สบู่น้ำหอมแมสซี่ไวค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่รายุกิคอลลาเจนค่ะเพื่อนสาวของผิวสวยด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณ Smash Gym Thailand นะคะริมถนนเกษตรนวมินทร์ตัดกับแยกลาดปลาเค้านะคะสำหรับสถานที่แห่งนี้ด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกับรายการสุดยอดแนวคิดธุรกิจวิถีไทยได้ใหม่นะคะที่นี่เวลาเดิมวันนี้ดิฉันต้องขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
รายการ